หรือเปล่านะครับเปลี่ยนแจ็ค เอาแล้วครับของรุ่นสี่เริ่มแตกแล้วครับตอนนี้ เริ่มร้าวเริ่มแตกแล้วครับหมายเลขสี่สิบดีกรี
ดาวดาวเอาคืนเลย
มาครับลากบอลมาขึ้นปีกขวามาให้หมายเลข
เซ็ตยิงเลย
ตาบอลอยู่ที่แดนกลาง
ยิง
ด้วยรุ่นสามตามอยู่ที่กลางสนามก้าบอลลูก มองหาเพื่อนตาบอลลงแย่งคุกกี้กันอยู่ ดูบอลมาแล้วครับมาอยู่ที่หมายเลขแปดแปดนะครับคล่องตัวจัวบอลไปแล้วครับมาอยู่ที่รุ่นสามตาบอลได้บอลลูกออกครับ ลูกทุ่มทุ่มบอลแล้วครับมาให้เพื่อน ยังมาจ่ายมาเล่นเองครับลากไปแล้วครับลูกนี้จ่ายมาให้เพื่อนแต่หลุดออกมา
ข้ามคาน
โอ้ ยิงข้ามอยู่ตลอดครับ ไม่ตรงกรอบ
ข้ามโอลิเวอร์คาน
ไม่ได้
ไม่เป็นไรหรอกเขาเด็กน้อยกว่าพวกเองก็ให้อภัยเขานะ
บอลมาแล้วครับรุ่นสี่ได้บอลแต่บอลขึ้นมาแยกออกเป็นลูกทุ่ม เปลี่ยนได้อ้าว เปลี่ยนได้เลยเปลี่ยนได้เลยครับ เกินนิดเกินหน่อยไม่เป็นไรเราอภัยแต่มาหมายเลข
ยิงเลยยิงเลย
ให้เพื่อนหมายเลขสี่สิบโอ้ โดนโฉบออกมายอมเสียลูกทุ่มนะครับ เพื่อเบรกเกมให้เพื่อนมาช่วย เป็นรุ่นสี่ได้ทุ่มบอลแล้วครับ ทุ่มไกลแล้วไปที่หน้าประตู้
โอ
สกัดไม่ได้ครับอยู่ที่กลางสนามตามมาว่าโลก
ย
แข่งกันเด้ออย่าเพิ่งมาเด้อทุกวันนะ
อยู่ในแดนของรุ่นสี่อยู่บอลออกครับจะเล่นบอล หมายเลขแปดแปดนะครับเป็นลูกทุ่ม
หรือว่าหรือว่าเราจะต้องไปเชียร์ฝั่งนู้นบอก
อืม
บอก เตะเบียร์ด้านเบียวเบียวบอลมาที่ไรมันตกใจเราทุกทีเลย
ทุ่มไกลไปที่กลางสนามมาติดอยู่หมายเลขยี่สิบยี่สิบ
ดาวเตะเลย
ครับแต่บอลขึ้นมา เอาละครับรุ่นสามตามขึ้นที่นี่จี้บอลไปแล้วครับหมายเลขสิบเจ็ดสกัดออกมารุ่นสี่จี้ไปให้ผู้รักษาประตูอยู่มาหมายเลขสิบเจ็ด สิบเจ็ดลากบอลลากบอลหนีจี้บอลไปที่ทางด้านปีกขวาครับเป้าหมายครับอยู่ที่หมายเลขแปดแปดเจอบอลไปครับ
ชาร์จไม่เข้า
เสียดายจัง
ไม่ว่าจะใครหรอก
เอาขึ้นมาใหม่ครับ
บ้านเด้อนะนี่
บอลลงแล้วครับหมายเลขมาอยู่หมายเลขสิบตรงนี้ นาทีไปครับ
เราล้อเล่นใช่ไหมเราล้อเล่นใช่ไหม
เอา รุ่นสามตามขึ้นที่ดีโอ้ โหผ่านครับโดนสกัดบอลออก อ่าทางนี้ส่งบอลให้หน่อยนี่ลูกบอล
บอลนู่น
เป็นรุ่นสามทุ่มบอลทุ่มไปแล้วครับลูกนี้ ติดออกมายังยังอยู่อยู่ในแดนของรุ่นสี่เกี่บอลมาครับเบอร์ยี่สิบข้ามไปอยู่ที่สิบครับ ยิงแบบไม่บรรยะบรรยัง
ไม่มีใครลงมาเลยอ่ะอู้ มันลูกเร็ว เราหมดเลยนี่นะ
บอลไปครับเล่นเร็วแล้วครับ รุ่นสามตามออกมาอยู่ที่หมายเลขสิบกัปตันทีมธีรมาลากบอลไปที่กลางสนามตามขึ้นทางด้านปีกไม่ทันอีกครับ
แอบหมดเลยนี่ กำลังดีเหรอไม่เชื่อนะมาดาม
ลูกศิษย์ได้ทุบบอลทุบไปให้เพื่อนจากด้านหลังที่ออกมามองหาเพื่อนครับจะจ่ายบอล
มีกินแล้วไง นี่นี่พายด้วยไปด้วยเนี่ย
ถ่ายบอลขึ้นสูงครับเป้าหมายอยู่ที่หน้าประตูออกข้างครับลูกนี้
พายด้วยไปด้วย น้องมองหลอกนี่หน่อยไม่เดี๋ยวมาชิมไม่ไม่กี่เกินก็ต้องอ่ะ
ลูกบอล ไปอยู่ที่รุ่นสามได้บอลครับเขี่ยบอลสั้นปัดไปให้หมายเลขสิบกัปตันทีมถ่ายบอลเท้าซ้ายเป้าหมายอยู่ที่แดนหน้าเอาบอล
โอ้ย
ไปอยู่ที่หมายเลข ผู้รักษาประตูต่อมาหมายเลขยี่สิบห้าครับรุ่นสี่ที่บอลเท้าซ้ายจ่ายไปเรื่อยๆมา
เข้าเลย
ได้แต่ว่าลูกก็เป็น เป็นลูก
อ้าวระวังลุ้น
สี่ได้หนึ่งบอล
ลุ้นไข่แตกลุ้นไข่แตกจ้า
ขนาดป้าเป็นป้านะไปเริ่มโรเราจะเสียสักไงกันอ้อ เลยว่างี้อ๋อทีนี้น่ะมัน
โหดร้ายเอ็งพูดตรงไปหรือเปล่าวะ
มาหมายเลข
ตลอดเลย นะเริ่ม
สี่สิบครับ
มัน
เรามีเพื่อนเยอะ
มันบอกว่ามันมีเมียเยอะแล้วมันเลยขี้เหร่
เก็บบอลไปครับลูกนี้
มา สิทธิ์
เป็นไงเอ่ย
เบอร์สิบสองเตะเข้าไปแล้วนะคะ ชื่อสิทธิ์นะคะ ชื่อนายประสิทธิ์นะคะ
ลูกเข้าไม่เข้า
เข้าเข้า
เอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรเล่นต่อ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 
ก็เด็ก
แล้วเล่นเสร็จมาพบผม เราไปว่ายน้ำสระ
เบ้าเอง โจ้แน่แต่ว่ากี่กระทางตัวเด็ก
เอ้ยฟาวค่ะ
อบต ปัดบอลไกลครับลูกนี้โอ้โห
เราเยี่ยม
ผู้รักษาประตูแล้วครั มองหาเพื่อน ลากบอลมาเร็วครับ แต่บอลแล้วครับขว้าง เป้าหมายขึ้นปีก ยิงออกมาขึ้นมาหมายเลขสิบเจ็ด
แม่นละวะ
ดูเขาทำ ดูดูดูเขาทำ ตั้งบอลมาใหม่ครับตั้งบอลใหม่ครับ ความเร็วทั้งคู่ครับ ความแก่ความเก๋าความอยู่ที่เราทั้งหมดครับเล่นให้สนุกสนานได้เลยครับ บอลต่อครับ โอ้ ยังอยู่ครับลูกนี้ มามาหมายเลขสิบ
ไปเลย
ลากบอลไปทางซ้ายลูกไม่โด่งครับลูกชุลมุนลูกยังไม่ออกครับ เอาบอลลงมาได้ตาบอลขึ้น ติดอยู่ที่รุ่นสามตามออกมานะครับ ที่บอลไปที่กลางสนามตามขึ้นไปหมายเลขสิบเจ็ดลากบอลหนีที่บอลมาส่งให้หมายเลขสิบสี่สิบสี่เข้ามา
เตะยาวเลยเตะ
ได้ไหม ที่มาส่งไปให้
เตะเตะ
ไม่ได้ครับ โอ้
เกตตู้เองแต่แข็งแรง ลืมชื่ออะไรนะ ลืมชื่อเหมือนกันเกตตู้แต่แข็งแรง
ประชาสัมพันธ์ถึงพี่น้องเรานะครับลูกศิษย์เก่าหรือพี่น้องที่เข้ามาในสนามกีฬาถ้าท่าน
เออ
มองไม่มองไม่มองไม่มองไม
อยากทานข้าวนะครับอยู่ที่ข้างๆห้องลูกเสือนะครับ
่
มี ศิษย์เก่าของพวกเรานะครับได้ จัดอาหารมาให้แล้วครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้ทราบนะครับสัญญาณนกหวีดดังขึ้นครับเวลาทำการแข่งขันจบลงครับรุ่นสามกับรุ่นสี่
โอ้แพ้